คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ 10 ล่าง 2 ตัวสูตรที่ 1 ดับ 10 ล่างนะ กดติดตามได้เลยครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ กับสูตรเลขดับที่ผมลงไว้ให้ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1กุมภาพันธ์63 1กุมภาพันธ์63 นะครับ สถิติทั้งหมดจาก 39 งวดเป็น 40 งวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขโอเค เป็น 40 งวดนะครับ เข้าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์63เรามาดูนะครับ 1 กุมภาพันธ์63 ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วย 10 ร้อย หลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณได้ 2 2คูณ2เป็น 4 2คูณ2เป็น 4 4บวก8 8เป็น 12 ใส่ 2 2คูณ5เป็น 10 ใส่ 0 นี่ดับ 2 และ 0 2 และ 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่างนะครับ ต่อมาครับ 16 กุมภาพันธ์63 คำนวณได้เลข 6 กับเลข 0 6 และ 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 มีนาคม 63 คำนวณวิ่งบนคำนวณเลขดับได้เลข 6 กับเลข 0 6 และ 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 และ 0 6 และ 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 กับเลข 0 เลข 8 กับเลข 0 นะครับ เรามาดู 8 กับ 0 8 กับ 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 1 มิถุนายน 63 1มิถุนายน63คำนวณเลขดับได้เลข8กับเลข0 8และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16มิถุนายน63คำนวณวิ่งบนออกมาได้สักครู่ครับแป๊บ16มิถุนายน63คำนวณเลขดับได้เลข6เลข0 6และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16กรกฎาคม63คำนวณเลขดับได้เลข2และ0 2และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1สิงหาคม63คำนวณเลขดับได้เลข4กับ0 4และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16สิงหาคม63คำนวณเลขดับได้เลข4กับ0 4และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1กันยายน63คำนวณเลขดับได้เลข6และ0 6และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1กันยายน63คำนวณเลขดับได้เลข8กับเลข0 8กับ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1ตุลาคม63คำนวณเลขดับได้เลข4กับ0 4และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16ตุลาคม63คำนวณเลขดับได้เลข8กับ0 8กับ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข6และ0 6และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข0กับ0 0และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข6และ0 6และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง6และ0ไม่พบในหลัก10ล่างนะ ต่อมา16ธันวาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข4กับ0 4กับ0ครับลองดู4กับ0ไม่พบในหลัก10ล่าง30ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข0กับ0 0กับ0ไม่พบในหลัก10ล่าง17มกราคม64 3คูณ2เป็น6 6 6บวก8คงที่ครับ6บวก8 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ได้ดับเลข4ครับ4คูณ5 4 5 20ใส่0ได้ดับ4และ0 4และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข4และ0 4และ0ครับลองดู4และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข0กับ0 0และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง1มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข8กับ0 8และ0นะ8และ0ไม่พบในหลัก10ล่าง16มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข6กับ0 6กับ0นะครับ รู้สึกมีสะดุดอยู่เล็กน้อย6และ0แต่เดินต่อได้ครับ6และ0เลข6ไม่พบในหลัก10ล่างเลข0พบนะครับแต่ว่ามันสะดุดแต่ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าสูตรของเราต้องนำมาเทียบซึ่งกันและกันนะครับมันจะมีสูตรของดับ10ตลอดชีพเราไปเทียบกันได้1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข2เลข0เลข2เลข0ไม่พบในหลัก10ล่าง 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข2กับเลข0 2และ0ไม่พบในหลักสิบล่าง 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข2กับ0 2กับ0ครับลองดู2และ0 2และ0 2และ0ไม่พบในหลักสิบล่าง 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข8กับ0 8กับ0ไม่พบในหลักสิบล่าง 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข6กับ0 6และ0 6และ0ไม่พบในหลักสิบล่าง 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข4กับ0 4กับ0ครับลองมาดู4กับ0 4กับ0 4กับ0ไม่พบในหลักสิบล่าง 1 กรกฎาคม 6 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข8กับ0เลข8กับ0 8กับ0นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 16 กรกฎาคม 64 นะครับคำนวณเลขดับได้เลข2กับ0เลข2กับเลข0 2และ0นั้นไม่พบในหลักสิบล่าง 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับเลข2กับ0นะครับลองดู2กับ0 2พบในหลักสิบล่างเลข0ไม่พบนะครับแต่ว่าเราดูภาพรวมของมันมันเดินโอเคนะครับ โอเคนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ16 สิงหาคม 64 นะครับ7 2 14 14บวก8เป็น22ใส่2 2คูณ5เป็น10ใส่0ระดับ2และ0 1 กันยายน 64 ครับ4คูณ2เป็น8 8บวก8เป็น16ได้ดับเลข6 6 6คูณ5 6 5 30ใส่0ได้ดับ6และ0 6และ0นะครับ1 16 กันยายน 64 ออก070 935 2ตัวล่างออก90 070 935 2ตัวล่าง90เลข6ไม่พบในหลักสิบล่างเลข0ไม่พบในหลักสิบล่าง16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 ครับ9 2 18 18บวก8 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26ใส่6 6คูณ5 6 5 30ใส่0ได้ดับ6และ0สักครู่นะครับ ดับ6และ0นะ6และ0นั้นไม่พบในหลักสิบล่างในงวดถัดมา1 ตุลาคม 64 นะครับหลักร้อยคูณ2หลักร้อยคูณ2 1 ตื่นเช้าเกิน 1คูณ2ได้2 2บวก8เป็น10 10ใส่0 0คูณ5 0คูณ5ได้0ได้ดับ0และ0นะครับ ไข่2ฟองเลย ต่อมา16ตุลาคมครับ ออก386 372 2ตัวล่าง38 38เลข0กับเลข0 2ตัวใช่ไหมไม่พบในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา16ตุลาคม16ตุลาคม64นะครับ3คูณ2เป็น6 6บวก8เป็น6 7 8 9 10 11 12 13 14ใส่4 4คูณ5 4 5 20ใส่0ได้ดับเลข4กับเลข0นะครับ ต่อมา1พฤศจิกายนออกอะไร ออก1พฤศจิกายน64ออก045 037 2ตัวล่างออก95นะครับ045 037 2ตัวล่าง95เลข4ไม่พบหลัก10ล่างเลข0ไม่พบหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา1พฤศจิกายน64ล่ะ045 037 2ตัวล่าง95หลักร้อยคูณ2 0คูณ2ได้2ได้0 0บวก8ได้0คูณ2ได้0 0บวก8ได้8 8คูณ5 8 5 40ใส่0ได้ดับ8และ0อ่ะเห็นไหมเนี่ยโอเคอ่ะ capture เลยนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะฮะ ได้ตัวเลขแล้วก็นำมาไปเทียบกันได้เลยกับสูตรเลขดับทั้งระยะสั้นระยะยาวแล้วก็สูตรตลอดชีพลงให้แล้วนะ จะนำมาพิจารณาได้เทียบนะครับ เทียบหลายยิ่งเทียบหลายสูตรโอกาสความเป็นไปได้ก็จะมีสูงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับโอเคนะเรียบร้อยนะ นี้ดับ10ล่าง ดับ10ล่าง2ตัวสูตรที่1นะครับเข้าแต่1กุมภาพันธ์63สถิติ40วัตต์ครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ